ครับ วันนี้เรามาซ้ำนะครับ วันนี้จะใช้ฟงฟงฟิงสีชมพูนะครับนี่ครับฟงฟิงสีชมพูนะครับ มาซ้ำตรงที่ ร่องข้างทางครับมาดูผลงานกันนะครับ กัดแล้วนะครับ กัดแล้วนะครับ นี่นะครับสายเดินอยู่นะครับ จะสับแล้วนะครับ จะสับแล้วนะครับโอ้โห โหดเลยครับสับทีลอยมาเลยครับ โอ้โห เดินไปหาหน่อยนะครับ โอ้โหสับทีลอยละลิ้วเลยครับ ดูนะครับยังอยู่ไหมครับ ตกเข้าร่องพอดีนะครับ ดึงไม่ออกครับ อยู่ไหมครับ น่าจะยังอยู่นะครับ ผักกระเฉดหนาครับ โอ้โหยังอยู่นะครับ ยังอยู่นะครับเดี๋ยวรื้อก่อนนะครับ รื้อก่อนนะครับ พักก่อนนะครับ นี่นะครับได้แล้วครับ ครับฟรุ้งฟริ้งสีชมพูนะครับ โอ้ย โหดครับ วัดป่ากระเด็นเลยครับ นี่นะครับผลงานฟรุ้งฟริ้งนะครับสีชมพูนะครับ ใช้สวยอยู่ครับประมาณห้าขีดหกขีดได้ครับ ครับผมเดี๋ยวขอปลดปลาก่อนนะครับขอบคุณครับ